สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างาน Converse สนามบินนานาชาติจูบาเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตหน้างานนะครับ จะมีอะไรให้ดูจะมีอะไรให้ลุ้นไปชมกันเลยครับ หลังจากที่ฝนตกอย่างหนักมา สาม วันติดต่อกันทำให้หน้างานเละอย่างที่เห็นเลยนะครับ ผมก็เลยให้น้องเคใช้รถโกยตักแขนกลางตักทรายเพื่อมาปรับพื้นที่ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับทรายแค่เดินเฉยๆยังลำบากเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงรถปั้นจันที่มีน้ำหนักมากว่าจะจมไหม ซึ่งต้องจมแน่ๆครับ หลังจากปรับพื้นและรองแผ่นเหล็กเท้าช้างเรียบร้อยก็ทำการยกเลยดีกว่าครับ ช่วงที่ทำการยกก็ต้องดูระดับน้ำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราทำการตั้งรถไม่ได้แน่น ดินอาจจะยุบตัวทำให้รถเอียงได้ตลอดเวลาครับ นอกจากดินที่นิ่มแล้วที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ก็ยังมีกระแสลมนะครับที่เป็นอุปสรรคใหญ่ในการทำงานเลย เพราะว่าหน้างานของเราอยู่ติดกับสนามบิน เวลามีเครื่องบินขึ้นหรือลงจะทำให้เกิดแรงลม ซึ่งก็แรงมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องช่วยกันดูนะครับ เวลามีเครื่องบินบินผ่าน เราจะไม่ยกชิ้นงานนะครับ เพราะว่าลมที่มากระแทกกับท่อที่มีขนาดใหญ่ อาจจะทำให้รถปั้นจันคว่ำได้ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าหน้างานของเราจะอยู่ติดกับรันเวย์เลยครับ เวลาเครื่องบินลำใหญ่ๆผ่าน ปีกเครื่องบินแทบจะเฉียดหัวเราไปเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องระมัดระวังมากๆครับ ในส่วนของเนื้องานในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการวางท่อต่อจากวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ผ่านมาเราวางไปแล้วหนึ่งท่อน ในวันนี้เราก็จะทำการวางท่อนที่สองแล้วทำการประกอบท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองเข้าด้วยกัน นี่แหละครับ ความท้าทายจะอยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นจริงๆครับ เมื่อนำท่อท่อนแรกกับท่อนที่สองมาต่อกัน ปรากฏว่าต่อกันไม่ได้ครับ รูและลอนไม่ตรงกัน ก็ทำเอาปวดหัวกันไปพักหนึ่งเลยนะครับ เราก็ได้วางแผนกันใหม่ครับ โดยวางแผนกันว่าจะเอาท่อนที่สามมาวางแทนท่อนที่สองครับ ซึ่งก็เหมือนที่คิดไว้ครับ ท่อนที่สามสามารถต่อกับท่อนที่หนึ่งได้ จะพูดไปแล้วมันก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยนะครับ หลังจากปัญหาถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินหน้าประกอบกันต่อครับ แผ่นเหล็กที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้าก็คือแผ่นเหล็กที่จะใช้ประกอบระหว่างท่อนที่หนึ่งกับท่อนที่สองนะครับ เชื่อมกันครับ เป้าหมายของงานในวันนี้ก็คือ ประกอบท่อท่อนที่หนึ่งกับท่อท่อนที่สองเข้าด้วยกัน ก็จะได้ความยาว เก้า เมตรนะครับ ในส่วนของงานวันนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการยกท่อท่อนที่สาม สี่ ห้า วางเรียงกันไว้นะครับ เพื่อให้การปฏิบัติงานในวันต่อไปง่ายนะครับ วันนี้ภารกิจก็เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับ มีอุปสรรคมีปัญหาให้แก้ไขที่หน้างานตลอด แต่ถึงกระนั้นก็ไม่เกินความสามารถของทหารช่างไทยนะครับ พอวางเรียงเสร็จแล้วก็ดูสวยงามครับ พร้อมทำงานวันต่อไป กำลังพลก็พักดื่มน้ำตามสภาพภูมิประเทศเลยนะครับ เตรียมตัวเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับแคมป์ไทยครับ ในส่วนของภารกิจในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ติดตามกันต่อใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ